ว่าไอ้การต่อสู้ของพวกเราเนี่ยนะ มัน คิดว่าแนวทางมันจะ จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นไหมครับ เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราสู้กับระบอบเนี่ยนะ มัน มันแพ้มาตลอดนะครับนะฮะในอดีตเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เราก็เห็นเห็นแล้วอย่างที่เราพูดเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตต่อไปเนี่ยประชาชนตาสว่างมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะพัฒนาในทางที่สู้กับระบอบนี้ได้ไหมครับเชิญครับ
ได้แน่นอนนะครับในสุดประชาชนจะต้องชนะและพวกเราที่ถ้ารักษาสุขภาพให้ดีได้เห็นแน่นอนจริงๆเนี่ยเรื่องชัยชนะเนี่ย ถามว่าวันที่ชัยชนะที่คุณพอใจมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับคำตอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วไอ้ที่เราพูดไว้บางทีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากันเป็น สี่สิบห้าสิบ ปีหรือว่าสิบปีหรือว่าไม่ดีไม่ดีอาจจะเกิดภายใน สามสี่ ปีข้างหน้าก็ได้ ก่อนอื่นจะไปถึงรายละเอียดนะว่าสู้ได้เข้มแข็งขึ้นหรือไม่ผมตอบไปแล้วว่าได้แน่นอน แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้พี่น้องนึกถึงหลักที่คนเขาพูดกันไว้นะครับ ว่าการต่อสู้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับมันมีรุกมีรับกันมาตลอด แต่ณเวลานี้เนี่ยในเชิงการต่อสู้แบบจะเข้าสู่สงครามใหญ่แล้วเนี่ยสงครามชิงชัยชิงบ้านชิงเมืองกันเลยระหว่างฝั่งเผด็จการอำนาจนิยมฝั่งเผด็จการอนุรักษ์นิยมเนี่ยกับฝั่งประชาชนที่เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ยวันนี้มันลุกมาเผชิญหน้ากันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าเป็นปัญหาระหว่างทักษิณกับนะตระกูลมหิดลแล้วก็ตระกูลของไอ้พวกที่สนับสนุนตรงนั้น นะครับเปรมที่ไม่พอใจกันหรือสุรยุทธ์แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วครับวันนี้มันเป็นการเผชิญหน้ากันของนะคู่ชกตัวจริงคู่ชิงแชมป์ตัวจริงคือประชาชน เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาท้าชิงอำนาจเขาคำถามของพี่ผู้ชายนะครับ สะท้อนเลยว่าวันนี้กำลังกำลังคิดว่าเราต้องสู้แล้วนะครับคำถามเนี่ยก็จะนำไปสู่ว่าเอาละวันนี้เราเข้าใจปัญหาตรงกันแล้วแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องช่วยกันสู้แล้วเนี่ยคือความคืบหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับเนี่ย แล้วทัพอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็วันนี้ก็ปรากฏตัวมาหมดแล้ว เพราะนั้นเนี่ยนี่ถือเป็นความคืบหน้าของสังคมไทยอย่างยิ่งหลายประเทศไม่รู้หรอกว่ามันเป็นปัญหาระหว่างสองชนชั้นระหว่างสองกลุ่มผลประโยชน์ใหญ่ๆแต่ประเทศไทยวันนี้เรารู้ แล้วการเริ่มต้นรู้อันนี้เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสังคมเราถูกหลอกกันมาจนถึงปีที่จริงสี่เก้ายังไม่รู้ตัวเท่าไหร่นะเราเพิ่งมาตาสว่างสำหรับพวกเราที่เป็นมวลชนทั่วไปอย่างผมไม่ใช่นักสู้อย่างอาจารย์ชูพงษ์หรือคนที่เขาแบบสู้ตั้งแต่สิบสี่ตุลาอะไรมาเนี่ยผมรุ่นหลังมาเนี่ยก็จะมาเข้าใจจริงๆโอ้โหระบอบนี่มันมีจริงๆเรื่องของขบวนการที่เขาแต่งสร้างอำนาจของตัวเองตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมายึดอำนาจจากคณะราษฎรแล้วมาเป็นของเขาเนี่ยมันทำกันอย่างเป็นระบบวันนี้ภาพมันชัดไปหมดนี่คือความคืบหน้าจริงๆแต่ว่าพอมาเข้าสู่ระยะสงครามรบเนี่ยบางทีมันมีจังหวะปรากฏว่าเขาออกหมัดก่อนเขามากันเต็มพอมากันเต็มเขายกทัพใหญ่มาจนเห็นหมดละ แล้วเราเนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับศึกใหญ่เลยไงฮะ หลายคนก็ยังไม่ตื่นพอโดนเขากวาดมาอย่างนี้ปุ๊บเรารู้ว่าอ้าวสงครามใหญ่มันมาแล้วแล้ววันนี้เราเลยอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นขั้นรับนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยขั้นรับเนี่ยเขาบอกว่านะนักยุทธศาสตร์เขาก็บอกว่า มันอาจจะใช้เวลานานนะขั้นยันขั้นรับเนี่ยเพราะว่ากว่าจะรวมตัวกันได้หลังจากแตกกระเจิงมาเนี่ยมันใช้เวลาแต่ว่าพวกเราต้องเข้าใจนะคนเสื้อแดงไม่มีทางเปลี่ยนไปเป็นเสียหรือสีเหลืองนะครับ นี่ต้องเข้าใจเลยว่าหลักการเป็นอย่างนั้นแล้วแดงนปชแดงที่เขารักดรทักษิณรัก คุณตู่คุณเต้นเนี่ยถามว่าพวกนี้เนี่ยเป็นศัตรูกับวิถีทางประชาธิปไตยหรือจริงๆแล้วเขามีอุดมการณ์เนี่ยที่สามารถจะเป็นเนื้อเดียวกับเราแล้วก็ถึงวันที่เราจะเหยียบไอ้พวกเผด็จการเนี่ยพวกเขาจะไม่มาช่วยเราเหยียบด้วย เราต้องเข้าใจว่านี่คือมหามิตรเลยครับเพราะพวกนี้เนี่ยไปนั่งฟังนะถึงแม้ว่าจะดูมีการร้องเพลงที่ขัดหูขัดตาเราบ้างหรือการพูดในกรอบที่นะซ่อนเงื่อนซ่อนงำไว้ตลกปกฮาบ้างอะไรบ้างเนี่ยหรือว่าไปชูนะตัวบุคคลตัวกลุ่มตัวก้อนหรือหลงทางในหลายจุดเนี่ยแต่เราต้องไม่ลืมว่าเขาได้พูดภาษาประชาธิปไตยและเขาได้ยกระดับขึ้นมาสู่ในจุดที่ดีกว่าเมื่อตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อไปเนี่ยขั้นการรับเนี่ยนะฮะพวกเราก็จังหวะนี้เนื่องจากว่าพอเพื่อ ทักษิณแล้วก็เพื่อไทยไม่เข้ามาออกหน้าเนี่ยประชาชนที่เป็นยักษ์ที่หลับอยู่เนี่ยจำเป็นต้องตื่นแล้วครับถูกปลุกให้ตื่นเพราะว่าไปหวังคนอื่นไม่ได้แล้วการตั้งคำถามการวิพากษ์วิจารณ์ทางชินวัตรทางเพื่อไทยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะเสรีไทยโทษทีนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องสู้มันแล้วศึกใหญ่มาแล้วทำไมไอ้หัวหัวหน้าที่เราอยากให้เป็นทำไมไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้เลยเมื่อเขาไม่สู้เราก็จะได้คัดเลือกว่าใครจะมาเป็นผู้นำทัพ นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้บางทีความเข้าใจของเรามันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างเช่นว่าอ้าวนึกว่าเขาไม่สู้ที่แท้เนี่ยเขาจะกำลังหลบอยู่แต่ในที่สุดเนี่ยเขาแฝงตัวกลับมาแล้วก็มาเป็นกำลังสำคัญกับเราก็ได้ ในขั้นรับในขั้นรับเนี่ยมันใช้เวลานานอาจจะนานมากขึ้นอยู่กับตัวแปรหลายๆอย่างแต่ผมเชื่อว่าฝั่งตรงข้ามมันก็ใช้อำนาจ จนเสื่อมสุดๆแล้วแล้ววันนี้ก็แนวโน้มที่จะกัดกันเองภายในก็สูงความขัดแย้งในช่วงเปลี่ยนราชการมันสูงฝ่ายนั้นก็จะทำลายตัวเองด้วยขณะที่ทักษิณวันนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะของความขัดแย้งเนี่ยมันจะเริ่มถูกเบี่ยงออกไปเพราะว่าขั้วอำนาจของฝั่งอนุรักษ์นิยมนั้นมันก็ขัดกันอยู่แล้วทักษิณถ้าเข้าใจรู้จักตอกลิ่มรู้จักใช้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็ขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือประชาชนให้โตแล้วเราประชาชนก็เข้าใจว่าเราหวังทักษิณไม่ได้แล้วหวังเพื่อไทยหวังคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ต้องรวมพลังกันทั้งหมดเนี่ย จังหวะรับตรงนี้เนี่ยอาศัยจังหวะที่มันเขาขัดแย้งกันเนี่ย สร้างตัวเองขึ้นมาให้แข็งแรงที่สุดเพราะเรารู้ว่าสงครามชิงประเทศจำเป็นต้องมีถ้าไม่ชิงประเทศกลับมาลูกหลานเราก็จะต้องทรมานไปอีกนานแสนนานยิ่งปล่อยให้มันยาวนานแล้วเราไม่สู้มันยิ่งจะฝังรากลึกยิ่งแก้ยากยิ่งตายกันเยอะยิ่งเกิดสงครามยืดเยื้อนะครับถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะนักปราชญ์เนี่ยเขาบอกว่าขั้นรุกเนี่ยขั้นรับเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นสิบ ยี่สิบปีหรือว่าห้าปีสิบปีจีนใช้เวลาสิบแปดปี แต่ว่าพอถึงขั้นตอนที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายในปีเดียว ห้าหก เดือน สอง ปี สาม ปี นะครับขั้น ยันแล้วก็ขั้นรุกพิฆาตเนี่ย มันจะใช้เวลาสั้นและผมก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นสำหรับประเทศไทยการเปลี่ยนแปลงแบบที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับที่วันนี้เราคาดไม่ถึงว่าประเทศไทยจะเป็นเผด็จการได้อย่างนี้ล้าหลังได้อย่างนี้ นะครับ <coughs> ส่วนการต่อสู้ในวันนี้ผมอยากให้พี่น้องถือหลักไว้ว่าหนึ่งต้องแยกมิตรแยกศัตรูให้ได้ก่อน อย่ามาหลงเสียเวลากับประเด็นที่ไม่เป็นประเด็นตั้งคำถามกันเองพวกเรากันเองได้แต่ต้องแยกขีดเส้นว่าอันไหนเป็นพวกเราอันไหนเป็นพวกเขาหน้าที่ของเราก็คือว่าทำให้เพื่อนเนี่ยจับมือกลมเกลียวกันแล้วก็ชี้เป้าไปที่ศัตรู มุ่งไปที่วันนี้ศัตรูมันแสดงหน้าตาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นนะอำนาจความศักดิ์สิทธิ์งมงายตัวทหารที่นะโอ้โหอิทธิพลมันเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ตุลาการที่ไปรับใช้ฝั่งนู้นกลไกเครือข่ายอำนาจต่างๆสื่อนะครับนักวิชาการนักกฎหมายต่างๆมันมีใครบ้าง สรุปแล้วเราดูหน้าดูตามแล้วเป็นคนส่วนน้อย พวกเรานี่เป็นคนส่วนใหญ่แต่เราอย่ามาทะเลาะกันเองแล้วเราก็รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องกำจัดเนี่ยจะเอาอำนาจตรงไหนไว้นะครับในเชิงเชิงทฤษฎีนะครับในเชิงตัวบทกฎหมายตัวรัฐธรรมนูญเราก็ควรจะชัดแล้วว่าเราจะเอาอันไหนไม่เอาอันไหนในส่วนของเรื่องของการปฏิบัติงานจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้ทำให้เขาอ่อนแอแล้วทำให้เราเข้มแข็งเราทำหนึ่งแยกมิตรแยกศัตรูนะครับแล้วสองก็คือว่าทำให้ศัตรูอ่อนแอ ทำให้ศัตรูมันขัดแย้งกันเองทำให้ศัตรูกลับใจมาอยู่ข้างเราทำให้ศัตรูอยู่เฉยๆแล้วขณะเดียวกันเนี่ยทำให้เราเข้มแข็งมันก็คือหลักตรงนี้ ถ้าเอาหลักตรงนี้ง่ายๆแล้วเข้าใจว่ามันเป็นการรับยันเพื่อจะรุกเนี่ยแล้วรุกครั้งนี้ไม่ใช่รุกเพื่อขอไปชนะการเลือกตั้ง มองแค่นี้เนี่ยยุทธศาสตร์เราก็ยกระดับแล้วความเข้าใจเราก็ยกระดับแล้วจำนวนคนเราไม่มีทางจะสูญหายไปให้กับฝั่งเผด็จการวันนี้อาจจะท้ออาจจะสยบยอมอาจจะถูกบทบีบหัวแต่วันใดเนี่ยมีกระแสพร้อมต่างประเทศคุณจารุพงศ์สามารถจะเข้าถึง ยู เอ็น เข้าไปถึงสำนักงานของโอบามาหรือว่าจอห์นแครีได้เมื่อไหร่เนี่ย นะครับแล้วประเทศยุโรปเนี่ยเข้าไปถึงผู้นำ อี ยู ซึ่งวันนี้เขาอยู่ข้างเราอยู่แล้วออสเตรเลียคุณอาคมสามารถจะเข้าไปนั่งคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศซึ่งภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนของออสเตรเลียทำได้แล้วนะครับ แล้วพี่น้องก็ดูกันข้างนอกเนี่ยถ้าเขาเห็นประชาชนในประเทศไทยลุกขึ้นมาพรึบเต็มประเทศ ห้าสิบหกสิบ จังหวัดบอกว่าไม่เอาแล้วระบบนี้รัฐธรรมนูญก็ไม่เอาการเลือกตั้งก็ไม่เอาเราจะปฏิวัติแบบของประชาชนเราจะเอาเงื่อนไขที่ประชาชนเขียนอนาคตของประเทศกันใหม่ข้างนอกก็สนับสนุนแล้วข้างในก็รู้วิธีการที่จะตั้งหลักของตัวเองในทุกจังหวัดให้เข้มแข็งนะครับซึ่งมันเป็นไปได้เพราะเรามีฐานอยู่แล้ว นะครับแล้วมีความชอบธรรมจากต่างประเทศแล้วดีไม่ดีเนี่ยอาจจะถึงขนาดว่ากองกำลังในส่วนที่เขาจะทำกันนะประชาชนก็เข้มแข็งรู้จักใช้จุดแข็งของตัวเองทำให้ทหารไม่กล้ายิงเพราะก็เป็นพี่น้องของของนะของทหารอยู่แล้วแล้วก็ไปอยู่ในสภาพที่ได้เปรียบในเชิงชัยภูมินะครับแล้วข้างนอกเองนะครับก็มี กองทัพของต่างชาตินะเขากดดันทั้งในเชิงเศรษฐกิจการเมืองการทูตแล้วขณะเดียวกันเขาก็มีกองกำลังเผื่อไว้แล้วมีการล็อบบี้ไม่ให้ประเทศอย่างจีนเนี่ยไปหนุนเผด็จการนะครับเมื่อโลกล้อมประเทศได้สำเร็จในประเทศเข้มแข็งลุกฮือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอะไรที่เราคิดว่ามันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราคิดว่าคงจะต้องอยู่ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเหมือนอาจารย์ปิยบุตรที่ท้อเนี่ยนะครับผมได้อ่านเนี่ยท่านว่าอย่างนี้วันนี้คงทำได้แค่นี้นะครับอย่าได้หมิ่นอย่าได้ประมาทพลังของประชาชนครับ ครั้งหนึ่งนะคุณทักษิณใช้ชื่อพรรคพลังประชาชนเขาเขาเขี่ยทิ้งเลยเพราะว่ามันไปขัดกับพลังของแผ่นดินนะภูมิพล <laughs> จะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้แต่ดรทักษิณทำอะไรเนี่ยมันไปเหยียบตาปลาเขาหมดนะครับไอโครงการโอท็อปนะครับก็ไปเนี่ยโครงการหลวงโครงการ ศูนย์ศิลปาชีพอะไรทั้งหลายมันคือไปขัดเขาหมดโดยไม่ตั้งใจผมว่าคิดดีอยากให้ประชาชนเข้มแข็งไงจะสร้างพลังประชาชนใช้พลังประชาชนแต่ไปขัดกับพลังภูมิพลมันก็เลยวันนี้เนี่ยนะพวกเราก็ต้องเข้าใจว่าพลังประชาชนคือพวกเราเนี่ยต้องสู้ครับทำอะไรได้ทำเถอะนะครับแล้วก็พลังที่เหลือนั้นเป็นพลังล้าหลังยังไงก็สู้เราไม่ได้อยากให้พี่น้องมีกำลังใจและต้องขอบคุณท่านพี่นะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับที่นะตั้งคำถามนี้แล้วก็หวังว่าการตอบอย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้ลึกอะไรแต่ว่าหวังว่านะมันได้ถึงแก่นบางส่วนของประเด็นแล้วทำให้พี่น้องได้เข้าใจภาพความจริงนะครับพี่ยุทธครับผมพูดเยอะไปแล้วล่ะนะให้ฟังท่านอื่นบ้างนะครับเชิญเลยครับ
ครับไม่หรอกนะเพราะว่าอย่างน้อยนี่ต้องอย่าลืมนะครับผลประโยชน์ของผู้ฟัง นะครับเขาก็จะได้สว่าง มากขึ้นนะครับและสิ่งที่คาใจ นะครับแล้วก็ไปเจอนะครับ นะครับคนที่ พยายามที่จะยั่วยุ นะครับหรือว่าสร้างภาพหรือการตัดต่อ นะครับบอกว่าคนนู้นว่าคนนี้คนนี้ว่าคนนู้น นะครับเพื่อที่จะทำลายล้าง นะครับเพื่อให้ ขบวนการต่อสู้ นะครับมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆนะครับก็ขอบคุณมากครับดร.เพียงดินครับ
ครับ
ครับ พี่เนกครับเป็นยังไงครับเมื่อ